คนไทยหรือคนอะไร
คนเกาหลีค่ะ
คนเกาอ่ะชอบเกาอ่ะ
คนเกา
ชอบเกาอ่ะเกาอะไร อ๋อ ผมก็พูดเรื่อยเปื่อยเองจะก็อัดเสียงอีก มันต้องอัดเสียงบ้างก็ได้ฮะ ประเทศเกาหลี อยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกอ่ะ
อยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่เมืองไทยเนาะอยู่หลายปีฮะ
ค่ะ อยู่จะ2 ปีค่ะ
เกาหลีเกาหลี เอาเลยโยโยโย
อยู่
เป็นแฟนกันเข้าไปด้วย เป็นแฟนกัน
ครับคนไทย
มองกล้องมองกล้อง
พอตรงนั้นหัวท้ายพอ
ก็อาจจะนี้ก็เรียนตามลำดับบัตรเพิ่มเติมนะ โยมก็ นะเรียกว่าตั้งมั่นศรัทธามากๆนะ ตั้งมั่นศรัทธา นะนานแค่ไหนก็รอ นะก็เกี่ยวเรื่องการลงอักขระยันต์ที่หลังมือ หลวงพ่อแปรก็ทำให้ทุกคนนะครับที่อยู่รอ เข้าที่ไหว
ดูแลพวกคุณ
จากนี้ก็เตรียมบัตรนะ เอาบัตรส่งให้เจ้าที่ นะครับปัจจัยทำบุญก็
เหรอ ที่ไหนอ่ะ
200 บาท นะจะได้มีส่งกำไร
เรารอ
ก็จะเรียกเฉพาะโยมที่ได้รับบัตรคิวก่อนนะครับ บางคนบางท่านนะ ก็ในสัปดาห์นี้ก็ประกาศไว้แล้วต้นนะ 14 มิถุนายน
อันนี้คนไต้หวันนะ เอ้ยเกาหลี
ก็จะเป็นช่วงบ่าย
ประเทศเกาหลี
2 โมงในการลงอักขระยันต์หลังมือ 15 มิถุนายนก็จะเป็นรอบ 9 โมงเช้า 15 มิถุนายนนะรอบ
โย
9 โมงเช้า
เจ้าที่ดาว โฟโต้
แล้วก็ 17 18 มิถุนาย
ดาวโฟโต้ หลังมือ
นก็จะเป็นช่วง
เอาละ
บ่าย 2 โมง 18 มิถุนา ก็รับจำกัดหน่อย